ตามเคยครับพี่น้องวันนี้เราก็มาส่งงาน ลาดกระบังคือเก่า อยู่หน้านิคมครับ ถนนแคบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ วันนี้ก็อย่ามายูนิเหมือนเดิม เรารักยูนิ ชีวิตนี้ขาดยูนิบ่ได้ครับ มารอดูมื้อนี้จะได้นอนรอสักชั่วโมง จักชั่วโมงครับ ก็เจอ งานพ่วงคือเก่าครับ2จุดครับ แต่มื้อนี้ก็จะได้กลับไปอยู่ละวาครับเพราะว่า ได้มาลงสไลด์กับแชมพูครับ บ่ได้ไปซีโอครับ นี่ก็ บางหันหัวได้แซงรถพ่วงมาครับพวกเดียวกันครับ แต่คนบริษัทนะครับขึ้นหน้างานเดียวกัน หมอแซง ผมตั้งแต่อยู่ วัดหลวงพ่อครับสะพานวัดหลวงพ่อ แรงขึ้นแซงบนข้อสะพาน ว่าสิแกงสักหน่อยอยู่ มันมาจอดพักรถอยู่ตรง บางน้ำเปรี้ยว ก็แซงมาเลย เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวก็ใกล้ถึงแล้วครับ ยูนิลิเวอร์ลาดกระบัง มาครับ ถึงแล้วครับยูนิลิเวอร์ครับ เดี๋ยวเราจะไป แลกบัตรกันครับ นี่ตามระเบียบโรงงานเขาเลยครับ รองเท้า safety เสื้อสะท้อนแสง เกง ขายาวครับ ก็แต่งตัวสุภาพครับ บริษัทนี้ต้อง ใบขับขี่อย่างเดียวครับเห็นใบผ่าน ถ้าบ่มีใบขับขี่บ่มีสิทธิ์เข้าครับ ไม่ว่ากรณีไหนทั้งนั้นครับถ้าบ่มีใบขับขี่ เขาจะไม่ให้เข้าครับนี่ครับเดี๋ยวไปจอด ตรงนี้ครับ รถจอดหลายครับ รถจอด บ่จอดให้คนอื่นจอดพร้อมครับ ไปแลกบัตรข้างหน้าป้อมครับ
ครีม 91E เสริมขาแฝดขาลายท้องลายอยากขายใช้ครีม 91E ครีม 91E โชว์ซะจะได้ไม่อายใคร FM 95 โดยวาสุเลิศจันยา และ เหนียวเหนียวมหานครคลีน
แลกบัตรมาแล้วครับก็จะเขาก็จะให้บัตร ไอ้ใบกระดาษ A3 ครับ ก็จะมีบอกจุดโรงงานเป็นแผนที่ในโรงงานครับว่ารถต้อง วนแบบใดครับ ได้บัตรมาแล้วเขาก็จะมีบัตรติดหน้าอกบัตรหนึ่ง แล้วก็กฎระเบียบใบ A3 ครับแล้วก็จะมีแผนที่บอกว่า แต่ละโรงอยู่ตรงไหนครับ จุดลงสินค้าอยู่ตรงไหนแบบนี้ เอาอะ แล่นตามลูกศรเขาเลยครับ ครับ นี่ครับรถพวกเดียวกันครับ Y160 ครับ รถร่วมครับ อันนี้ลงจุด CO ครับ จุดแรกนี่ครับอยู่ข้างหน้าผมนี่ครับจุด CO ครับ ตึกผลิตเขาครับ นี่ครับ จุดแรกนี่ครับรถขนส่งจะมาจอดอยู่ตรงนี้ครับอยู่ซ้ายมือผมนี่ครับ เขาเรียกว่า ลง CO ครับ ลงข้างหน้าที่รถกำลังถอยไปนี่ครับอันนี้เป็นสไลด์ครับ เป็นสไลด์ลงผลิตสไลด์ครับ PCL ครับของเฮา วนขวาครับ เราจะไปลงแชมพูครับ ฝั่งนี้ก็จะมี จุดล้อคิวครับ ล้อคิวคือกันครับ โรงงานเพิ่นบ่ใหญ่หรอกครับแต่ว่า แต่ละโรงผลิตเขาจะมีหลายชั้นครับประมาณ2ชั้น3ชั้น ประมาณนี้ เอาก็เฮ็ดตามกฎระเบียบเขาครับ โรงงานบ่มีหยัง มากมายดอกโรงงานน่ะกฎระเบียบรองเท้า safety เสื้อสะท้อนแสง ตามนี่แหละครับ ย่างก็ย่างตามบล็อกเวเพิ่น สีไม้สีมือคือยังเขาสีนั่นแหละครับ อันนี้เราก็จะไปจุดแชมพูครับ ใกล้ถึงแล้วครับ เราจะมาเบิ่งว่าเรา จะมีรถหลายบ่ เราได้คิวที่3ครับนี่ครับรถจะจอดอยู่ต่อคิวกันแบบนี้ครับ นี่ครับ บ่ได้มีหยังไงครับเราไปถึงเราก็ยื่นเอกสาร ตามคิวเลยครับตัวนี้เราก็ เอกสารเราก็จะเป็นเหน็บข้างล่างครับผู้ใดมาก่อนก็อยู่ข้างเทิงผู้ใดอยู่มาที่หลังก็อยู่ข้างล่างสุดครับนี่ครับก็จะมีนี่ครับ ก็เขามาถึงจุดนี้เราก็ ต่อคิวเพิ่น ลงจากรถก็ เอาไม้หนุนล้อ ตามกฎระเบียบโรงงานเพิ่นล่ะครับ ถึงแล้วครับเดี๋ยวผมไปยื่นเอกสารก่อนครับ นี่นะครับโรงงานเสร็จแล้วครับ ก็จะเสร็จประมาณเที่ยงกับบ่ายโมงครับ เราก็ หามื้อนี้มา2จุด ลงไอ แชมพูกับสไลด์ครับ สไลด์จะมีการจองคิวผ่านไลน์ครับ ก็เสร็จแล้วเราก็แล่นอ้อมครับ โรงงานเขาบ่มีย้อนศรครับ แล่นวน คือกันครับ แล่นวนตามลูกศรเลยครับ ไอ้รถพ่วงบกสมเกียรติแล่นแข่งกันมาเมื่อเช้านี้ ของชลิตาครับแล่นบริษัทเดียวกันครับ ก็พวกเดียวกันแหละครับแล่นบริษัทเดียวกันแต่คนละบริษัทคนละหอยกอซื่อครับแต่ว่าไปรับงานหม่องเดียวกัน ครับ เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมอาชีพ บริษัทเขาจะแย่งชิงกันกับเรื่องของเขาครับคนขับรถ บ่ได้เกี่ยวครับ อันนั้นมันเป็นการค้าการนี่พวกเจ้าครับบ่ได้เกี่ยวคนขับรถครับ พวกผมบ่สนใจครับพวกผมแรงงานอย่างเดียวครับ เจ้าจะได้บ่ได้เจ้าจะได้ราคาดีบ่ดีบ่เกี่ยวครับพวกผม กินค่าแรงครับ มีหน้าที่เฮ็ดงานก็เฮ็ดผู้ใดมีหน้าที่หางานก็หาไปครับบ่เกี่ยวพวกผม พวกเจ้าจะทะเลาะกันก็สร้างบริษัทใดก็สร้างครับจะใหญ่โตมโหฬารมาใส่ก็สร้างครับ พวกผมมีหน้าที่เฮ็ดงานครับพวกผมบ่ได้มีหน้าที่ไปยุ่งเกี่ยวกับผู้บริหารครับ แล่นมากก็เป็นพี่น้องคือเก่าก็มานั่งคุยกันแต่คมโคมสนุกเฮฮาคือเก่าหรอครับ ผู้ใดเป็นยังไงยังไงกระสร้างครับหอยกอเขาแก่เขาจะเป็นยังไงกระสร้างบ่เกี่ยวครับ บ่แม่นหน้าที่พวกผมที่ต้องไปยุ่งกับเขา พวกผมมีรับคำสั่งว่าให้มาแรงงานตามรอบตามเวลา จบงานก็คือจบครับ แล้วแต่ผู้ใดจะได้สองเที่ยวได้เที่ยวเดียว เอาเรื่องของ แต่ละคนครับแต่ละรอบเวลาบ่คือกันครับ ไปครับเอาไปผ่านไปให้รอพ่อตรวจครับเปิดตู้ครับ ไปครับ ไปแลกบัตรก่อนครับ รอพ่อตรวจเสร็จแล้วเราก็เอาบัตรไปแลก ไปเอาบัตรขับขี่เฮากลับบ้านครับ เมียบ้านนอน หน้าที่เฮามีแค่นี้ครับ ไปกลับบ้านครับ อันที่ห่อติดๆมาแม่นอกครับ มันต้องรูด บัตรใบขับขี่ครับ มันถึงจะหายครับ โรงงานนี่เขา เฮ็ดใบผ่านก็เอาใบขับขี่ครับ ถ้าเขาก็เห็นห้องเดี๋ยวของพวกผมมันมีผม กดสตาร์ทได้ครับ ถ้าบางงานก็ต้อง เอามายื่นพร้อมบัตรประชาชนครับ แล้วก็เอาบัตรประชาชนไปให้เขา แล้วเขาก็เอาบัตรไปรูดครับขั้นใดที่บ่ มีสวิตช์ปิดเปิด สตาร์ท ก็ เอาบัตรประชาชนกับใบขับขี่มาแลกเขาเพิ่นให้เขาเห็นใบขับขี่ก่อน จบงานแล้วสบายครับ เดี๋ยวเสียเจ้าครับเจ้าจะถอดกางเกงขับรถเจ้าจะถอดเสื้อขับรถ เจ้าจะไปจอดนอนตรงไหนก็เรื่องของเจ้าครับ งานจบแล้วลูกค้ารับงานแล้วคือจบงานเรา แต่ถ้าผู้ใดมีเที่ยวสองก็กลับไปเลี้ยงเที่ยวสองครับ ตามนั้นครับ บ่ได้มีหยังหลาย งานบ่ต้องซีเรียส จะมาซีเรียสแต่ผู้ที่ว่าแบบ มาแล้วรอลูกค้าบ่ได้ รอว่าไอ้ ลูกค้าว่าที่เต็ม ฝนตกจังซี่รอบ่ได้ก็โวยวายหน่อยหนึงก็ เรื่องของ แต่ละบุคคลครับ ของเฮาก็ สบายครับ ผมจบงานแล้วผมก็ กลับบ้านนอนครับ ซ้ำนี่ เดี๋ยว ไปใส่ต่อ เมื่อหลังไปใส่ต่อเดี๋ยวผมจะ มาบอกครับว่ากฎระเบียบแต่ละโรงงานจะเป็นยังไงครับเมื่อนี้เอาซ้ำนี่ <laughs> วันนี้ผมรักยูนิ ผมได้ออกเที่ยง